สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ใน ช่อง q u a s k e r Channel episode ที่ 0.6 วันนี้ในพอดแคสต์ของผม ผมจะพูดเรื่อง การออกแบบผลิตภัณฑ์จากพลาสติก HDPE นะครับ เป็นยังไงบ้างครับในช่วงนี้ทั้งโควิดระบาดทั้งพายุ ก็ไม่รู้จะแสดงความคิดเห็นยังไงนะแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนมีกำลังใจที่ดี แล้วก็มีวิธีคิดที่ดี ผมเชื่อว่า เราจะก้าวผ่าน ความยากลำบากไปด้วยกัน ก็พยายามสู้ๆเข้าไว้นะครับ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ขอให้เรามีสติที่ดีนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความกลัวนั่นเองนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยสำหรับ episode นี้นะครับ หัวข้อของเราก็คือ การออกแบบผลิตภัณฑ์จากพลาสติก HDPE ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับ ในโปรไฟล์ Facebook ของผมเนี่ย ผมจะเขียนว่า นักออกแบบผลิตภัณฑ์ คือผมอยากให้มันเป็น keyword หรือว่าเป็น guideline นะ ผมมีความคิดว่าความสำเร็จของแต่ละคนมันมี นิยามความสำเร็จที่ต่างกัน บางคนอาจจะบอกว่า ความสำเร็จของผมนั้นก็คือการได้เดินทางไปรอบโลก บางคนก็บอกว่า ผม เรียนจบสูงๆนั่นคือความสำเร็จของผมแล้ว แต่นิยามความสำเร็จของผม ผมว่าเป็นเรื่องของ เงินนะครับ เหตุผลที่พูดอย่างนั้นเพราะว่าผมมีความเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้น ก็ มาจาก เงิน เงินก็มาจากไหนก็มาจาก การเป็นนักขายที่ดี การที่เราจะเป็นนักขายที่ดีนั้นก็มาจาก การที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ ฉะนั้นผมถึงมองว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์นั้นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่ เราจะเป็นนักขายที่ดีนะครับ เวลาเราไปสัมภาษณ์คนที่มีชื่อเสียงอย่างคุณตันอิชิตันเนี่ย เราจะพบว่าเขาจะพูดถึงเรื่องปรัชญาชีวิต หรือว่านิยามความสำเร็จ แต่เราไม่เคยได้ยินว่า คุณออกแบบผลิตภัณฑ์ยังไง คุณมีแผนการตลาดยังไง คุณมีวิธีกระจายสินค้ายังไง ซึ่ง เราไม่เคยได้ยินสิ่ง เหล่านี้เลย ทั้งที่ สิ่งเหล่านี้คือ Input หรือว่า keyword สำคัญ ในการประสบความสำเร็จ ฉะนั้นผมถึงใส่ใจกับ keyword นี้ที่ว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับสำหรับหัวข้อการออกแบบผลิตภัณฑ์จากพลาสติก HDPE พลาสติกเนี่ยมันอยู่ในชีวิตของเรามาตั้ง หลายชั่วอายุคนแล้ว แล้วก็ทุกประเทศก็นิยมใช้พลาสติก ในชีวิตประจำวันนะ และการรีไซเคิลพลาสติกก็เช่นกันนะก็มีหลายๆองค์กรที่มารณรงค์และก็พยายาม แปรรูปพลาสติก แต่ที่ผมสนใจที่สุดก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดฟเฮเกนเป็นชาวฮอลแลนด์ เขาเป็นคนก่อตั้งองค์กรที่ชื่อว่า Precious Plastic แล้วก็เป็นคนออกแบบเครื่องบดพลาสติก แล้วก็เครื่องฉีดพลาสติกในภาษาอุตสาหกรรมเขาเรียกว่าเครื่องโมและไดเป็นอันดับ ไม่น่าจะเป็นอันดับแรกๆ แต่ว่าเป็นคนที่มีความชัดเจนแล้วผมก็มีความสนใจ ซึ่งเขาได้ตั้งองค์กรแล้วก็ได้ มีเครือข่ายในประเทศไทยก็มีหลายๆจังหวัดในกรุงเทพก็มีแล้วก็ในเชียงใหม่ก็มีนะครับ ผมก็ได้ศึกษาประวัติของเขาแล้วก็มีความชอบว่าชายคนนี้เป็นคนจุดประกายเรื่องการ แยกพลาสติก แล้วก็ได้เขียนว่าพลาสติกมันมีกี่ประเภท จนผมมาสนใจพลาสติก ประเภทหนึ่งที่มีความหนาแน่นสูงนะครับ มีความละเอียดสูงนั่นเอง ก็คือ HDPE นะครับ HDPE ย่อมาจาก High Density Polyethylene เป็นพลาสติกที่มีความหนาแน่นสูง เราจะพบพลาสติกประเภทนี้ที่เจอบ่อยที่สุด ยกตัวอย่างขวดโออิชิ ฝาของขวดโออิชิเนี่ยจะเป็นพลาสติกประเภท HDPE นะครับ ส่วนขวดของโออิชินั้นเป็นพลาสติกประเภทที่มีความละเอียดต่ำลงมาอีกนั่นก็คือ PETE เรียกกันสั้นๆคือเรียกว่าพลาสติกประเภทเพชรนั่นเอง ฉะนั้นแล้วเราก็เลยมาตั้งคำถามเกี่ยวกับพลาสติกประเภทนี้ว่าเราจะ หามาได้ยังไงทีละเยอะการเก็บรวบรวมพลาสติกประเภทนี้นะครับมาทำเป็น วัสดุต่างๆ ในองค์กรที่พยายามศึกษามาตั้งแต่ ชายที่ชื่อว่าเดฟเฮเกนจนมาถึงประเทศไทย ยังไม่มีผลงานเชิงประจักษ์ว่าเขาได้ทำ ผลิตเพื่อจำหน่ายนะครับ แล้วก็ตีเป็น สินค้ารีไซเคิลที่มีคุณภาพและสามารถจำหน่ายแล้วก็ได้ลงทุนเป็นเงินจริงๆ อย่างมากก็แค่บดอัดฉีดพลาสติกโมและไดแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็น กระถางต้นไม้นะครับแล้วแจกันอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เลยมาต่อยอดว่าเอ๊ะแล้ว พลาสติกประเภท HDPE เราจะสามารถรวบรวมแล้วก็ ทำผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงแล้วก็สามารถจำหน่ายได้อย่างไร ผมมองเห็นว่าพลาสติกประเภทนี้สามารถทำอ่างล้างมือแล้วก็อ่างอาบน้ำได้ แต่ซึ่งนั่นแปลว่าต้องใช้พลาสติก อย่างมหาศาล เราก็ต้องมาเริ่มต้นว่าแล้วเราจะรวบรวมพลาสติกประเภทนี้ จากที่ไหนบ้าง แล้วก็พลาสติกประเภท HDPE มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ประเภทไหนบ้าง พอเรามาพูดถึงการรวบรวมพลาสติกแล้ว เราก็จะมาติดปัญหาเขาเรียกว่าหมวกใบที่2นั่นเอง ก็คือเครื่องฉีดพลาสติก การที่เราจะทำอ่างล้างมือกับอ่างอาบน้ำต้องใช้โมและไดโมและไดก็คือ แม่แบบของพลาสติกนั่นแหละที่ใหญ่มาก เมื่อเราไปจ้างโรงงานอุตสาหกรรมทำ หรือว่าบริษัททำ จะใช้งบประมาณอย่างมหาศาลนะ เพราะว่าเครื่องฉีดตัวหนึ่งต้องใช้สแตนเลสซึ่งแพงมาก ฉะนั้นแล้วมันจะลงทุนสูงนะคาดว่าไม่ต่ำกว่า 500,000 ถึงล้านหรือ 2 ล้าน ผมก็เลยกลับมาตั้งคลับเฮาส์ที่ชื่อว่า Table of Success นะครับ โต๊ะแห่งความสำเร็จนะ เราจะมาคุยเรื่องนี้แหละ ว่าเราจะทำโมและไดที่เป็น handmade หรือผลิตภัณฑ์ครัวเรือนที่ใช้ต้นทุนต่ำที่สุด คือในความจริงแล้วผมก็ได้ออกแบบไว้แล้วนะครับ ว่าผมจะทำยังไง เราเข้าไปคุยกันใน Clubhouse นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ สิ่งที่ผมมองเห็น ผมมองว่าพลาสติก เป็น material ที่มันมีตลอด มันไม่มีวันหมด เพราะว่ามัน เป็นพลาสติกที่เหลือใช้แล้วก็ทุกวันมันมีเยอะ ถ้าเราสามารถนำสิ่งเหล่านี้มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างเช่นสมมติว่า เราผลิตพลาสติก เป็นอ่างล้างมือที่เป็นผลงาน เขาเรียกว่า Proof Artist ก็คือผลงานที่จะเกิดจากศิลปิน มันก็จะสร้างมูลค่าให้ แล้วเราก็ลงรายละเอียดว่าพลาสติกชิ้นนี้ผลงานนี้เป็นงาน handmade เป็นของศิลปิน แล้วก็มี Limited Edition มีจำนวนจำกัดมูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้น สรุปก็คือ 1 เราจะรวบรวมพลาสติกประเภทนี้จากที่ไหน แล้วก็พลาสติกประเภท HDPE มีในวัสดุไหนบ้าง 2. เราจะผลิตโมและไดที่มันเป็น homemade หรือว่าผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนอย่างไรให้ประหยัดต้นทุนมากที่สุด 3. เราจะมีวิธีจัดจำหน่ายอย่างไร แต่ว่าในตอนนี้ การผลิตพลาสติก HDPE เป็น passion นะครับ ยังไม่เป็น business สำหรับผมกลายเป็น passion นะหมายถึงเป็นงานอดิเรกมากกว่า ไม่ได้มองว่าจะเป็นธุรกิจส่วนใครมีความชอบหรือมีความสนใจก็เราก็ไปคุยกันใน Clubhouse นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ episode นี้นะครับเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์จากพลาสติก HDPE ส่วนใครที่ชอบแล้วก็จะศึกษาเพิ่มเติมพลาสติกมีกี่ประเภท แล้วก็พลาสติกประเภทไหนดีนะครับพลาสติกบางทีก็สามารถนำไปผลิตน้ำมันบ้าง แต่ว่าผมได้ศึกษาแล้วก็ไม่ต่างจากต้นทุนเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้ศึกษาต่อไป ส่วนใน EP หน้านั้นจะมีอะไรก็ขอ ติดตาม ผมอยากให้ พอดแคสต์ของผมเนี่ยเป็นพอดแคสต์ที่สามารถเสนอความคิดเห็นนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้คุยกันอยากให้เป็น Knowledge Center หรือศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้นะให้ทุกคนได้มาแชร์ประสบการณ์กัน ก็ขอจบ episode นี้ไว้แค่นี้ครับผมก็ขอขอบคุณครับบ๊ายบาย